ความแปลกๆของโรคไทรอยด์มีอะไรบ้าง ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ โรคไทรอยด์มีความแปลกและน่าสนใจหลายอย่าง เพราะต่อมไทรอยด์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ผ่านการหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งมีผลต่อระบบต่างๆในร่างกาย ถ้าไทรอยด์ทำงานผิดปกติ อาการที่เกิดขึ้นอาจหลากหลาย และบางครั้งอาจดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย ลองเช็คอาการตัวเองกันดูนะครับ 1. อาการที่ดูไม่เฉพาะเจาะจง โรคไทรอยด์อาจทำให้เกิดอาการคล้ายโรคอื่นๆ เช่น เหนื่อยล้า น้ำหนักเปลี่ยนแปลง ใจสั่น หรือซึมเศร้า ทำให้บางครั้งใช้เวลานานกว่าจะรู้ว่าเป็นโรคไทรอยด์ 2. ผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจ คนเป็นไทรอยด์อาจมีอาการทางจิต เช่น วิตกกังวล หงุดหงิด หรือซึมเศร้า เพราะฮอร์โมนไทรอยด์มีผลต่อระบบประสาทและสมอง 3. น้ำหนักเปลี่ยนแปลงโดยไม่ตั้งใจ ในไทรอยด์เป็นพิษถึงจะกินอาหารเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม แต่น้ำหนักอาจลดลงมาก เพราะระบบเผาผลาญเร็วกว่าปกติ ส่วนในไทรอยด์ต่ำ น้ำหนักอาจจะขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้กินเยอะ เพราะระบบเผาผลาญช้าลง 4. ผลต่อร่างกายที่ดูไม่เกี่ยวข้อง โรคไทรอยด์สามารถส่งผลต่อผิวหนัง ผม และเล็บได้ ในไทรอยด์ต่ำ ผิวจะแห้ง ผมร่วง หรือเล็บเปราะ ส่วนในไทรอยด์เป็นพิษ ผิวชื้น เหงื่อออกมาก ซึ่งบางคนอาจคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับไทรอยด์ 5. ก้อนไทรอยด์ที่ไม่ใช่มะเร็งแต่ดูน่ากลัว บางคนมีก้อนที่ต่อมไทรอยด์ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่มะเร็งและไม่มีอาการ แต่บางครั้งก้อนเหล่านี้อาจโตจนเห็นได้ชัด หรือกดทับหลอดลมทำให้รู้สึกอึดอัดหรือกลืนอาหารลำบาก 6. โรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง ฮาชิโมโตะและเกรฟเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันโจมตีต่อมไทรอยด์เอง ซึ่งเป็นความแปลกที่ร่างกายหันมาทำร้ายตัวเอง โดยไม่ทราบสาเหตุชัดเจน 7. อาการตาโปน ความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งของโรคเกรฟคืออาจทำให้ตาโปน เพราะเนื้อเยื่อรอบดวงตาอักเสบและบวม ใครเจอความแปลกๆเหล่านี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ